สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตตีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุขคนนะคะ กลับมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวยพี่น้องจ๋านะคะ อ่าลาวพัฒนาวันนี้นะพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ยี่สิบ นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพย หกห้าพี่น้อง สำหรับงวดที่แล้วเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับงวดที่แล้ว สาวฝนแอดฝนก็ขออภัยพี่น้องจ๋าหลุดหมดเลยนะคะหลุดทั้งสายวิ่งสายลูดสายเจาะพี่น้องจ๋าสายวิ่งสายลูดสายเจาะหลุดหมดเลยพี่น้องจ๋าขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องจ๋าบ่ว่ากันเนาะ ส่วนงวดนี้นะคะเด่นเด่นนะคะเด่นแอดฝนได้ที่สองพี่น้องจ๋า ได้ที่สองได้ที่ห้าแล้วก็ได้ที่เก้า นะคะสองห้าเก้านะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดก็คือห้า วิ่งรูดห้าพี่น้อง รูดห้ารูดไปเลยห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด สายรูดด้วยพี่น้องจ๋าสายรูดก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสายรูดแอดฝนรูดให้ที่ห้าเด้อพี่น้องนะคะโอ้ขออภัย แอดฝนรูดให้ที่ห้านะคะถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักหานะคะมักสองหรือมักเก้าก็เอามาวิ่งมารูดได้นะคะพี่น้องจ๋านะคะ เจาะนะคะพี่น้องแอดเจาะให้นะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองเรียงเลย ห้าสี่ ห้าหกห้าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวันนี้เจาะให้ทั้งหมดห้าคู่พี่น้องจ๋า นะคะวันนี้แอดฝนเจาะให้ทั้งหมดห้าคู่เด้อนะคะ เอ้ยหกคู่ไม่ใช่ห้าคู่หกคู่วันนี้เจาะให้หกคู่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับตัวประกบนะคะตัวประกบของแอดฝนมีทั้งหมดหกคู่นะคะงวดนี้ก็อันบ่บ่บ่ได้ให้ตัวกันเนาะพี่น้องเนาะแอดฝนบ่ได้ให้ตัวกันเพราะว่าเยอะแล้วนะคะเยอะแล้ว อ่า เจาะให้เยอะแล้วนะคะ ก็ไปที่ตารางเลยพี่น้องจ๋าไปที่ตาราง ไปที่ตารางสำหรับเลขตารางนะคะพี่น้องสำหรับเลขตาราง ให้เด่นเก้านะคะให้เด่นเก้า แปดหก ห้า สอง สี่นะคะเขียนให้ตัวใหญ่ๆสัดๆพี่น้องจ๋า นะคะสำหรับเลขตารางก็จะมีหก หกตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าสายวิ่งสายลูดนะคะสายวิ่งสายลูดสายเจาะสายตารางพี่น้องนะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะ เก้าเท่ากับหกเด้อพี่น้องให้ระวังเก้า เก้าเท่ากับหกนะคะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋านะคะสำหรับของแอดผลเนาะบ่มีหยังหลายนะคะให้กันแบบ เอ่อแอดคิดว่ามันต้องเข้าพี่น้องแอดก็มั่นใจว่ามันจะเข้าทุกงวดนะนะคะก็ตามสูตรแล้วมันก็ใช้สูตรเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เปลี่ยนสูตรเลยใส่สูตรเดิม นะคะ แล้วช่วงนี้หวยก็เป็นแบบนี้เนาะหวยพัฒนาเนาะค่อนข้างที่จะอันนี้อยู่ มันจับยากช่วงนี้ลาวพัฒนานะคะจับยากพี่น้องนะคะจับยากหลาย นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะถ้า ถ้าหลุดไปนะคะพี่น้องจะแอดก็ทำเต็มที่เนาะพี่น้องแอดก็ทำเต็มที่พยายามทำเต็มที่คิดว่าต้องมาเลขที่ที่เอามาลงเนี่ยคิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะคะแต่กะบ่มาเนาะในงวดที่แล้วหลุดไปแอดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะคิดว่าทำเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋านะคะ จับยากมากๆช่วงนี้นะคะพี่น้องแอดก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องจ้านะคะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแอดผลโดยดีเสมอมาเด้อพี่น้องจ้านะคะไม่ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ยังให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องจ้าขอให้ปังๆขอให้มันๆขอให้เข่าจังๆเด้อบนล่างเด้อพี่น้องจ้านะคะ ขอให้มีเงินมีทองปังๆกันทุกผู้ทุกท่านเลยเด้ออ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้างวดนี้ก็คลิปนี้แอดผลก็ขอลาไปก่อนเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดในเด้อสิได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมอีกเนาะพี่น้องจ้านะคะ ลากันไปก่อนเด้อพี่น้องนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีจ้า